จะกวนจนน้ำมันทุเรียนเนี่ยค่ะ มันออกมาเลยนะคะ ทุกคนนี่คือน้ำมันทุเรียนนะคะ อยากลองชิมนะคะ แนะนำว่าให้ไปบ้านป่านะคะเราจะมีทุเรียนกวนเนี่ยสดๆใหม่ๆนะคะ กวนกันทุกวันไม่ค้างสต็อกเลยนะคะ เราจะกวนได้นะคะ วันละประมาณ สิบ โลค่ะทุกคน สิบ ออเดอร์เท่านั้นค่ะ เราจะกวนกันแบบสดไม่วันต่อวัน จะเป็นทุเรียนบ้านของสวนเราเองนะคะ ทุกคนเป็นทุเรียนบ้านที่เนื้อเยอะมากๆ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ เนื้อจะคือมีเส้นใหญ่เลยค่ะ เนี่ย เราจะไม่มีการผสมแป้งใดๆนะคะ เนื้อนึบหมากวนจนแห้ง เนื้อหนึบหนับมาค่ะ เนี่ย มีความหอมทุกคน มีความหอมของกระทะ ความหอมของดังทุเรียนกวน จะกวนจนน้ำมันทุเรียนเนี่ยค่ะ มันออกมาเลยนะคะ ทุกคนนี่คือน้ำมันทุเรียนนะคะ เนี่ยแล้วมันจะกลิ้งในกระทะเลย แล้วก็คือแห้งหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นนี่โชยเตะจมูกเลยนะ เนี่ยทุกคนดู คือถ้าเราไม่แห้งอ่ะ ถ้าเราไม่ได้แบบนี้ก็คือเราก็จะไม่ยกในกระทะนะคะ เพราะว่าการที่เรากวนทุเรียนที่มันไม่แห้งดีเนี่ย มันจะมีความชื้นอยู่มากนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก็บทุเรียนได้ไม่นานนะคะ ทุกคนไอเนี้ยเราสามารถทิ้งเอาไว้ด้านนอกตู้เย็นเนี่ยได้ไปเลยค่ะ ประมาณเดือนนึงก็คือแบบยังอยู่ได้สบายๆเลย หรือว่าใครที่เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ยจะช่วยถนอมอาหารนะ แล้วก็ทำให้รสชาติของทุเรียนกวนเนี่ยมีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ลองเอาไปชิมแล้วเนี่ยลองทำตามกันดู คือแบบ มันอร่อยอ่ะ มันอร่อยจริงๆอยากให้ทุกคนนะคะ ลองมาเปิดใจทุเรียนกวนยายนี่ดู ใครที่สนใจนะคะ ไปเลยค่ะ บ้านฟ้ารับประกันได้เลยว่า ลูกค้าจะได้ทุเรียนกวนที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอน อืมก็กินเพลินทุกคนเราสามารถกินได้เรื่อยๆเลย ลองดูนะคะ